เอาละครับ ไปกันต่อที่กลุ่มธุรกิจที่ สาม นะครับ คือ Digital Platform และ E-commerce นะครับ ซึ่งปรากฏว่ากลุ่มนี้เนี่ยฮอตฮิตมาก มีบริษัทนะครับ หก บริษัทจากทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด บริษัทนะครับ ที่อยู่ภายใต้กลุ่มนี้นะครับ ถือว่าเป็นกลุ่มที่มีจำนวนบริษัทเนี่ยมากทีเดียวครับ บริษัทถัดมาคือ SHIPPOP จำกัดนะครับ เป็นแพลตฟอร์มตัวกลางระหว่างขนส่งกับผู้ใช้บริการนะครับ ที่ช่วยให้การขนส่งเป็นเรื่องง่ายนะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยเราฟังผู้ก่อตั้งธุรกิจของเขานะครับ ไปเบื้องต้นแล้วเดี๋ยวเราจะให้เวลาอีก สาม นาทีให้ SHIPPOP ในการอธิบายธุรกิจของตนเองนะครับ ล่าสุดก็เพิ่งได้รับรางวัลธุรกิจแฟรนไชส์ไทยยอดเยี่ยมนะครับ จากเวทีประกวด Thailand Franchise Award นะครับ ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ด้วยนะฮะอ่าตอนนี้ทั้ง หก บริษัทนะครับ ผู้บริหารอยู่กับผมแล้วนะครับ สวัสดีครับทักทายครับ ทุกท่านตอนนี้พร้อมนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เวลากับทุกท่านนะครับ พร้อมนะฮะอ่าโอเค แต่ละบริษัทมีเวลา สาม นาทีในการนำเสนอธุรกิจของตนเอง เชิญเลยครับ
สวัสดีครับ SHIPPOP ทำให้เรื่องการส่งของเป็นเรื่องง่ายๆ make shipping easy นะครับ SHIPPOP เนี่ยเราเกิดขึ้นมาเมื่อ หก ปีที่แล้วนะครับ ปัจจุบันทีมงานเรามากกว่า หนึ่งร้อยเอ็ด ชีวิตครับ ต้องบอกก่อนเลยครับว่า e-commerce ปัจจุบันสำคัญมากๆ เพราะคนเนี่ยขายของออฟไลน์ไม่ได้ ก็ต้องมาขายออนไลน์กันเพิ่มมากขึ้นนะครับ การขายของบนโลกออนไลน์เนี่ยก็แบ่งเป็นหลากหลายช่องทางมากๆนะครับ ผ่าน Marketplace นะครับ Facebook Live Social Commerce หรือว่า brand dot com พอขายแล้วเนี่ยต้องมีการจัดส่งสินค้าถูกไหมครับ การจัดส่งสินค้าเนี่ยตอนนี้ยอดการจัดส่งพัสดุโตขึ้นมากๆ มากถึง สิบ ล้านชิ้นต่อวันเลยทีเดียวนะครับ หรือมูลค่าตลาดสูงถึง แปดหมื่นสองพัน ล้านบาทเลยนะครับ การจัดส่งพัสดุเนี่ยผมขอแบ่งลูกค้าเป็นสองกลุ่มนะครับ เรียกว่าคนส่งน้อย หนึ่งถึงยี่สิบ ชิ้นต่อวัน และคนส่งเยอะมากกว่า ยี่สิบ ชิ้นต่อวันขึ้นไปนะครับ ทั้งสองกลุ่มนี้เนี่ยจะมีปัญหาที่แตกต่างกันนะครับ ปัญหาแรกเลยก็คือไม่มีกล่องไม่มีซองบ้างอ่ะรอขนส่งเข้ารับบ้าง บางทีได้ราคามาหลากหลายบ้าง ไม่มีระบบ report รายงานต่างๆนะครับ นั่นคือ pain point ของเขา SHIPPOP ครับ เราเลยเป็น solution รวมทุกอย่างเรื่องขนส่งไว้ในที่เดียวครับ คุณเข้ามาที่ SHIPPOP นะครับ เรามี ดับเบิลยู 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 ดอท SHIPPOP ดอท คอม เนี่ย คุณสามารถเปรียบเทียบราคาขนส่งได้เลย เปรียบเทียบราคาเสร็จปั๊บ สร้างรายการง่ายๆ จ่ายเงินออนไลน์ครับ จ่ายเงินออนไลน์เสร็จปั๊บ ปริ้นใบปะหน้าครับ เรียกขนส่งเข้ารับที่บ้าน หรือว่าจะเป็น drop off ที่ไปรษณีย์ขนส่ง เจ เอ็น ที Kerry ต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ หลังจาก drop off เสร็จแล้วเนี่ย คุณสามารถติดตามมีระบบ tracking report ส่ง เอส เอ็ม เอส ให้ลูกค้าของคุณนะครับ และคุณยังสามารถซื้อประกันภัยบริการเสริมต่างๆเพิ่มได้ ติดต่อขนส่งไม่ได้ แต่คุณติดต่อ SHIPPOP ได้ครับ เรามี customer service ทำงาน สามร้อยหกสิบห้า วันครับ เรามีทีมเก็บ Data ให้คุณครับ ว่าลูกค้าคุณอยู่จังหวัดไหนซื้ออะไรมากที่สุด ออฟไลน์เนี่ยเรามีหน้าร้านสาขา SHIPPOP พร้อมให้บริการมากกว่า หนึ่งพัน สาขาครับ และนอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีเรื่องของการส่งจากในประเทศไทยเนี่ยไปทั่วโลกด้วยคือ cross border นั่นเองนะครับ ปัจจุบันเนี่ย SHIPPOP เป็น partner กับขนส่งทุกเจ้าครับ ย้ำว่าทุกเจ้าจริงๆ คุณอยากส่งอะไรเรามีหมด วิธีการทำเงินของ SHIPPOP นะครับหนึ่งเลยเราได้ส่วนลดจากขนส่งเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ และส่วนที่สองครับเราได้รายได้จากการเก็บเงินปลายทางครับ ในปีที่แล้วครับ SHIPPOP เนี่ยสร้างรายได้ได้มากถึง สามร้อยแปดสิบ ล้านบาท ซึ่งเทียบเป็นสัดส่วนของตลาดเพียงแค่ ศูนย์จุ จุดสามเปอร์เซ็นต์ และนี่คือเป้าหมายของ SHIPPOP ครับ เราจะเป็นขนส่งโดยไม่มีรถของตัวเองสักคันครับ SHIPPOP ทำเรื่องการจัดส่งพัสดุเป็นเรื่องง่ายๆ Make shipping easy SHIPPOP ครับ